ล่าสุดครับ มีกระแสข่าวจากผู้สื่อข่าวระดับสูงสายเชลซีอย่างนิซ่า คินเซล่า บอกว่ายูไนเต็ดกำลังสนใจปาดหน้าแบ็คขวาเป้าหมายของพวกเขาครับ ทั้งคริสเตียน เอริกเซน ไตเรล มาลาเซีย และลิซันโดร มาร์ติเนส คือ 3 ดีลที่มีอะไรเหมือนกันบางอย่าง หรือนี่คือมิติใหม่ในการเดินตลาดซื้อขายของกองทัพปีศาจแดงมาคุยกันในคลิปนี้ครับ ผีจับยัดสนับสนุนโดยสิงห์มอต้า ปูนสดที่แข็งแรงกว่า ท่านใดสนใจแต่งห้องปูนเปลือยสไตล์ fan-made ของปีศาจแดง ติดต่อได้ที่ @สิงห์มอต้า สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ผีจับยัดนะครับ จัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ ประเด็นเดียว และนี่คือ EP ที่ 54 แล้วนะครับ ตลาดซื้อขายรอบนี้ของยูไนเต็ดค่อนข้างจะแปลกตาไปครับ ทีมซื้อขายนำโดยจอห์นเมอร์เทอร์ผอ.กีฬา เดินเกมได้ เปลี่ยนไปจากเดิมครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปในยุคของเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ย มันไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยโอเคเข้ามามีอำนาจเต็มตัว ใน การบริหารของยูไนเต็ดเนี่ยตั้งแต่ปี 2013 โดยประมาณ แล้วก็เพิ่งจะมีการ ออกจากตำแหน่งไปนะครับในช่วง ประมาณกลางปีนี้คือออกอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งการเดินดีลของเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยแฟนบอลก็จะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า เราค่อนข้างจะเป็นหมูตลาดซื้อขาย คือโดนเขาโกงราคาซะเยอะนะครับยูไนเต็ดใช้เงินเท่ากับแมนซิตี้นะฮะ ตลอดในช่วงระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา แต่สุดท้ายก็อย่างที่เห็นกันว่า ความสำเร็จต่างๆในสนามฟุตบอลนั้นเป็นอย่างไร โอเค แต่เข้าใจ เรื่องนั้นตัดไปก่อน เราจะมาพูดถึงกลยุทธ์ในการเดินเข้าตลาดซื้อขายของยูไนเต็ด ซึ่ง เราก็จะมาพูดถึงดีลใหญ่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือเท่าที่ผมจำได้เนี่ย แฟนยูไนเต็ด ค่อนข้างจะเบื่อกับข่าวซื้อขายในดีลที่มันเป็นมหากาพย์คุณสังเกตไหมว่าทำไมทีมอื่นไม่เห็นมีเลยมหากาพย์มีนะแต่น้อย ส่วนใหญ่ไอ้ดีลมหากาพย์ที่มันนานแสนนานเดี๋ยว 48 ชั่วโมง เมื่อไหร่จะมาสักที ใกล้แล้วใกล้อีกจอแล้วจออีก แต่สุดท้ายครับ กว่าจะได้ตัวก็ต้องรอสักนานหรือบางทีไม่ได้ เขาไม่ขายให้หรือไม่ก็โดนปาดมันเป็นแบบนี้ฮะ คือย้อนกลับไปปี 2015 นี่คือดีลที่อยู่ในความทรงจำของผมแล้วผมจำได้ดีเลยคือดีลของเปโดร โรดริเกส ตอนนั้นเนี่ยยูไนเต็ด ต้องการได้ตัว เปโดรมาร่วมทีมมากๆนะครับในยุคของหลุยส์ฟานกาลนะฮะ ก็มีการเจรจากับบาร์เซโลนานะครับคืบหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปไกลถึงขนาดที่ BBC นะครับซึ่งเป็น สายข่าวที่น่าเชื่อถือที่สุดอยู่แล้วท่านทราบกันอยู่แล้วว่า BBC คือเบอร์หนึ่งนะฮะในความน่าเชื่อถือ BBC เนี่ยรายงานว่า United เนี่ย agree ก็คือตกลงค่าตัว นะครับกับทางบาร์เซโลนาได้แล้ว คือดีลมันใกล้จะจบอยู่แล้ว นะครับแต่ว่าสุดท้ายทุกท่านก็พอจะทราบกันว่าเปโดรไม่เคยได้มาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดท้ายเขาไปเชลซีนะครับในปี 2015 ทั้งที่จริงๆเป็นข่าวกับยูไนเต็ด มายาวนานมากนะครับนี่คือดีลของเปโดรผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับจริงๆมันมีอีกหลายดีลมากๆแล้วก็ อีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมประสบพบเจอ ตอนทำช่องด้วยตัวเองก็คือดีลของเจดอนซานโชในปี 2020 ทำคลิปซานโชโอ้โห ไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปครับในปี 2020 สุดท้ายนะครับ เอ็ดวูดเวิร์ด ก็พยายามต่อราคาต่อแล้วต่ออีกดอร์ทมุนด์ก็ตั้งราคาเซตไว้สูงลิบลิ่ว นะ สุดท้ายก็ดอร์ทมุนด์ไม่ขายครับในช่วงซัมเมอร์นั้นก็ต้องรอไปอีกปีหนึ่ง กว่าจะได้ตัวเจดอนซานโช เข้ามาเสริมทีมนะฮะ ซึ่ง จริงๆไอ้การที่จะมา ต่อราคาขอลดราคาอะไรเนี่ยนะครับ มันทำได้ยากเพราะว่าก็อย่างที่หลายท่านทราบกันอยู่แล้วก็คือไอ้ช่วงก่อนหน้านี้ยูไนเต็ดไปซื้อนักเตะแพงเกิน ในหลายดีลนะครับที่เห็นได้ชัดก็คือเฟร็ด แอรวานบิซาก้าอันนี้คือชัดเจนคือ2ดีลที่นักเตะราคาแพงเกินจริงไปหน่อยแล้วพอซื้อนักเตะด้วยราคาแพงแบบเนี้ย พอคุณจะไปซื้อนักเตะตัวอื่นอีกคุณก็จะโดนโกงเป็นเรื่องธรรมดาเพราะอ้าวทำไมซื้อตัวนี้ แพงได้ของฉันก็ต้องแพงเหมือนกันอะไรเงี้ยกว่าจะค่อยๆเริ่มมาแก้ปัญหานี้ได้ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งแต่เราก็รู้กันดีครับว่าเอ็ดวูดเวิร์ดเดินตลาดซื้อขายได้ ค่อนข้างจะล้มเหลวครับยูไนเต็ดต้องจ่ายค่าตัวนักเตะหลายคนแพงเกินจริงและบางตัวนี่ก็ต่อแล้วต่ออีกใช้เวลากับดีลนานมากแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นซึ่งจริงๆ ทีมงานของเอ็ดทุกท่านคงมาจะพอรู้จักกันนะครับกับแมตต์จัช ดีนะฮะแมตต์จัชก็ออกไปแล้ว ทั้งเอ็ดทั้งจัช ออกคู่ <laughs> นะครับตอนนี้ก็เป็นทีมงานของจอห์นเมอร์เทอร์นำทีมไปแทนนะฮะแล้วก็มีริชาร์ดอาโนอยู่ข้างบนเดนเฟชเชอร์คอยช่วยเหลือเป็นผอ.เทคนิคไปครับซึ่งตลาดซื้อขายรอบนี้มันมีความเปลี่ยนไปจริงๆโอเคเราอาจจะเห็นว่าดีลแฟรงกี้เดยองอ่ะมันยัง ต้องเป็นมหากาพย์เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยดีลเดยองอ่ะมันเริ่มมีข่าวจริงๆประมาณที่11พฤษภาคมตอนนี้ก็คือ2เดือนเศษละ นะครับมันอาจจะไปไกลถึงขนาดตกลงราคากันได้แล้วแต่ก็ต้องมีค่าเหนื่อยของเดยองที่ค้างกับบาร์ซ่าอยู่ นะครับก็เป็นดราม่าว่าสรุปแล้วเดยองตัดสินใจยังไงคือมันยาวนานมาก แต่ช่วงเวลานั้นเว้ยยูไนเต็ด ไม่ ได้เดินดีลเดยองแค่ดีลเดียวปกติจะมีคำพูดของแฟนบอลที่บ่นกันมาว่าทำไมทีมอื่นเขาเดินหลายดีลได้ ทำไมยูไนเต็ด ต้องเดินทีละดีล มันทำงานแบบแบ่งงานกันไป แล้วก็เดินหลายดีลพร้อมกันไม่ได้เหรอนะฮะแต่ตลาดซื้อขายรอบนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆเพราะว่า ยูไนเต็ดปิดดีลไปแล้ว3คน นะครับแล้ว3คนที่มันเหมือนกันเลยอ่ะ มันมีลักษณะที่คล้ายกันนั่นคือว่า ยูไนเต็ดไป ปาดคู่ต่อสู้เขาหมดเลยนะครับหรือไม่ก็ติดต่อไปทีหลัง อย่างดีลไตเรลมาเลเซียเนี่ย แบ็กซ้ายของเฟเยนูร์ดมีข่าวกับลียงมาตลอดนะครับ ไม่มีข่าวกับยูไนเต็ดมาก่อนเลยคือมีข่าวแบบแต่มันน้อยมากเป็นกระแสที่เบาบางมากๆคือแบบ สื่อระดับสูงอังกฤษก็แทบไม่ได้เล่นข่าวของ ทางไตเรลมาเลเซียเลยนะครับอยู่ดีๆก็มีข่าวว่ายูไนเต็ดนะครับไป ยื่นข้อเสนอ สูงกว่าลียง แล้วก็เอาตัวไปเฉยเลยนะครับคือเรื่องแบบนี้มันไม่ค่อยเกิดขึ้น สมัยก่อนไอ้ดิวปาดๆเนี่ยอายุป๋าเคยมีอย่างดิมิทาร์ บาบาตอฟนะครับก็ อาจจะเป็นใน ลักษณะแบบนี้คือ มีทีมนึงติดต่ออยู่แล้วเราก็แทรกเข้าไป นั่นคือในยุคป๋าแต่ว่า ยุคเอสไม่ค่อยเห็นดีลแบบปาดๆลักษณะนี้นะครับคือ ถ้ามีก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบางทีผมก็เล่าเท่าที่ผมแบบนึกได้แต่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่มันมีน้อยน้อยมากนะฮะคริสเตียน เอริกเซน หมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดตอนแรกเนี่ยเขาไปมีข่าวกับนี่เลยครับเอเวอร์ตันเลสเตอร์ มีข่าวกับสเปอร์อยู่ช่วงนะก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ค่อยมีข่าวว่าเบรนท์ฟอร์ดอาจจะอยาก ต่อสัญญาออกไป เนี่ยครับปรากฏว่าสุดท้าย ยูไนเต็ดก็เข้ามาแล้วก็ยื่นข้อเสนอให้เอริกเซนเลยครับ คุณคิดดูนะมันไม่ได้มีข่าวว่า ยูไนเต็ดสนใจเอริกเซน เหมือนกับที่เอเวอร์ตันมีเลสเตอร์มี ยื่นข้อเสนอไปเลย โอเคเอริกเซนก็ ตัดสินใจสักระยะหนึ่ง แล้วสิ่งที่มันเข้าทางยูไนเต็ดก็คือสเปอร์ก็ ไม่ได้มาเดินดีลนี้จริงจัง นะครับบวกกับเบรนท์ฟอร์ดเองก็เป็นต้นสังกัด ของเอริกเซนที่โอเคแหละคุณได้เล่นตลอดแต่ความท้าทายมันจะมีไหมถ้าคุณเล่นกับเบรนท์ฟอร์ดต่อไปนะครับสุดท้าย เอริกเซนก็ใช้เวลาในการตัดสินใจประมาณสัก2สัปดาห์เศษๆนะครับแล้วก็ตกลง มา เล่นให้กับยูไนเต็ดก็มีการประกาศ Official กันไปเรียบร้อยสำหรับคริสเตียน เอริกเซน นะครับและ ล่าสุดที่ปิดดีลกันได้อีกก็คือลิซันโดร มาร์ติเนส รายเนี้ย มันก็ต้องเล่าย้อนไปว่าตอนแรกยูไนเต็ด เกือบจะปิดดีลยูเลนทิมเบอร์นะครับ เซนเตอร์แล้วก็แบ็คขวาของอาแจ็กซ์ได้แล้วแต่ว่ามันก็มีเรื่องพลิกเกมก็คือจริงๆเอเย่นมาคุยละตกลงราคาก็คงจะไม่ได้ยากอะไร สุดท้ายหลุยส์ฟานกาลโค้ชทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปคุยกับทิมเบอร์แล้วก็บอกว่าถ้านายย้ายไปเล่นกับยูไนเต็ดแล้วก็ไม่เล่นต่อเนื่องนะไม่ติดทีมชาติไปบอลโลกนะ นั่นก็เลยทำให้ทาง ทิมเบอร์ตัดสินใจเปลี่ยนใจไม่ย้ายละอยู่กับอาแจ็กซ์ต่อ นะครับ แล้วลิซันโดรมาร์ติเนสตอนแรกก็มีข่าวอาร์เซนอลนะอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหคือยื่นข้อเสนอไปแล้ว2ครั้ง แต่สุดท้าย กลายเป็นว่า ยูไนเต็ด เข้ามาในดีลครับ แล้วก็ตอนแรกยื่นเท่าอาร์เซนอลก่อน ในช่วงระหว่างที่ยื่นพอๆกับอาร์เซนอลเนี่ยเอริกเทนฮากก็ไปโน้มน้าวจูงใจ นะครับ ก็เลยทำให้สุดท้าย จุดตัดแล้วก็จุดที่มันทำให้ทุกอย่างมันขาดลอยก็คือพอ มาร์ติเนสโดนโน้มน้าวโดยเทนฮากปุ๊บคราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลย นะครับนักเตะเลือกยูไนเต็ดปุ๊บก็มีการ ต่อรองค่าตัวกับอาแจ็กซ์นิดหน่อยเพราะว่าอาแจ็กซ์ก่อนนี้เขาเสียไปแล้ว3คนเขาไม่อยากขายแล้วก็เลยดันค่าตัว มาร์ติเนสให้สูงขึ้นสุดท้ายพอมาร์ติเนสเขาชัดเจนว่าเขาอยากไปยูไนเต็ดอาแจ็กซ์ก็ต้องปล่อย ฉะนั้นก็มี3ดีลที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับทั้งมาเลเซียเอริกเซนเนี่ยอาจจะเป็นดีลฟรีนะครับแต่สุดท้ายยูไนเต็ดเข้าไปทีหลังจริงแล้วก็ในรายของลิซันโดรมาร์ติเนสครับและล่าสุดครับก็มีรายงานข่าวจากนิซ่าคินเซล่าซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวระดับ tier 1ของสายเชลซีนะครับ ปัจจุบันเนี่ย รายงานข่าวให้กับ Evening Standard นะครับรายงานข่าวในช่วงวันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมเขาบอกว่ายูไนเต็ดสนใจที่จะไปดึงโชนาตองคลอสซึ่งเป็นฟูลแบ็กหรือว่าเล่นวิงแบ็กก็ได้นะครับของลองเข้ามาเสริมทีมโชนาตองคลอสอยู่ดีก็ดังขึ้นมาเพราะว่าเล่นให้กับลองโชว์ฟอร์มดีมากแล้วก็ดิเดียเดชองเนี่ยเรียกไปติด ทีมชาติฝรั่งเศส ก็เลยทำให้นี่คือแบ็คขวาที่อยู่ในความสนใจของหลายทีมแล้วก็เชลซีเนี่ยต้องการที่จะเอาโจนาธานคลอสไปเป็นตัวหมุนเวียนกับ ริสเจมส์เป็นตัวหลักอยู่แล้วแล้วก็ คือทูเคิลอาจจะวางแผนซื้อไปเผื่อในกรณีที่เซซ่าอาร์สเวเกต้าเนี่ยย้ายไปเล่นให้กับบาร์ซ่าซึ่งดีลของบาร์ซ่ายังไม่เสร็จนะครับมันก็เลยยังชะงักอยู่ ทีนี้ยูไนเต็ดก็เข้าไปทีหลังค่าตัวของโชนาธานคลอสอ่ะ8ล้านเอง8ล้านปอนด์นะครับที่มันถูกขนาดนี้เพราะว่าสัญญาของคลอสเหลือแค่ปีเดียวแล้ว ขออนุญาตอ้างอิงน้องชายนะครับผมเพิ่งโทรศัพท์ไปหาปีเตอร์โบ๊ทนะครับใน วันศุกร์นี่แหละแล้วโบ๊ทก็เล่าให้ฟังว่า เชลซีเนี่ยสนใจแล้วก็มีการเดินดีลโชนาธานคลอสอยู่จริงๆเพียงแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในสถานะที่มันเร่งดีลมากเพราะว่าเชลซีต้องจัดการนะครับตัวด้านบนก่อนซึ่งก็ได้ราฮิมสเตอร์ลิงมาแล้วแล้วก็ข้างหลังก็เพิ่งจะปิดดีล คาริดูคูลิบาลีไปคือไอ้ตำแหน่งฟูลแบ็กเนี่ยเป็นตำแหน่งความสำคัญระดับท้ายๆของเชลซี ก็เลยทำให้ดีลของโชนาธานคลอสมันยังชะงักอยู่อีกอย่างก็คือ อาร์สเปเกต้ากับบาร์ซ่ามันก็ยังไม่เสร็จสิ้นมันก็เลยชะงักและยูไนเต็ดก็อาศัยสถานการณ์ตรงนี้ครับ เป็นโอกาสทองเพราะว่า เชลซีเดินดีลคลอส แบบ เร่งสุดๆไม่ได้ก็เลยเข้าไปเลยคราวนี้ นะครับแต่มันก็จะมีอีกหนึ่งมุมมองว่าเฮ้ย โชนาธานคลอสเป็นแฟนเชลซีตัวยงเลยนะนี่คือแผนของเอเย่นที่จะทำให้ เชลซีเร่งปิดดีลหรือเปล่าโดยโยงชื่อยูไนเต็ดเข้ามา อันนี้คือสิ่งที่แฟนเพจแฟนช่องบางท่านตั้งข้อสังเกต ผมก็ไปถามปีเตอร์โบสนะครับในมุมของโบสซึ่งเป็นแฟนเชลซีซึ่งตามข่าวฝั่งของ นิซ่ากินเซล่าหรือว่าตามข่าวของคลอสมากกว่าโบสก็บอกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้ง2แบบเลยก็คืออาจจะเป็น ยูไนเต็ดสนใจจริงๆต้องตั้งใจจะปาดหน้าจริงๆนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งมุมมองก็คือ อาจจะเป็นแผนของเอเย่นที่จะดึงชื่อยูไนเต็ดเข้ามาเพื่อจะทำให้ เชลซีเร่งปิดดีลให้เร็วขึ้นก็ได้ซึ่งก็ต้องตามข่าวกันต่อไปแต่ถ้าเกิดมันเป็นเคสที่ยูไนเต็ดปาดหน้าจริงๆนี่คือแผนที่ร้ายกาจนะ เพราะเท่ากับว่ายูไนเต็ดอะพยายามที่จะสืบสถานการณ์ดีลของ ทีมที่เป็นคู่แข่งในการแย่งตัวคือคุณไม่จำเป็นต้องไปติดต่อตั้งแต่แรกแล้วก็เที่ยวไล่เที่ยวคือคอยง้อเขานะครับเขาตั้งสูงก็ไปต่อเขาน้อยๆแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ห่างราคาไอ้ช่องว่างราคาก็ห่างไกลกันเหลือเกินคุย1เดือน2เดือน3เดือน คือไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น นะอยู่ดีก็ สืบเสาะสถานการณ์ว่าเอ้ยแล้วมันมีจุดที่มันแบบ เหมือนกันนะถ้าคุณดูมาเลเซีย นะครับมาร์ติเนสและโชนาตองคลอสอะซึ่งโชนาตองคลอสยังไม่ได้เลยนะครับแค่มีข่าวว่าสนใจซึ่งสนใจจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ที่ผมบอกคือ3ดีลมันคล้ายกันตรงที่ว่า อย่างของมาเลเซียอย่างเงี้ย ลียงก็ ไม่จ่ายเงินตามที่อาแจก ตั้งไว้มันเหลืออีกนิดเดียวแต่มันลียงยังไม่พร้อมจ่ายไว้แต่ก็เสียบเข้าไปเลย มาร์ติเนสก็เหมือนกันครับอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอไป2 bid หรือว่า2ชุดแต่สุดท้ายมันก็ยังต่ำกว่าที่อาแจ็กซ์ตั้งเอาไว้ยูไนเต็ดก็เอ้ยมันยังยื่นไม่ถึงนี่หว่าก็เสียบเข้าไป คลอสก็ลักษณะคล้ายกันคือดีลของเชลซีเดินไปแต่มันก็ยังไม่ได้เร็วมากสำหรับดีลของคลอสนะครับยูไนเต็ดก็เข้าไปเหมือนกันเรื่องนี้ก็มีผู้สื่อข่าวนะครับจาก Talk Sport ซึ่ง ถ้าเป็นเรื่องของการรายงานข่าวซื้อขายอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับสูงมาก แต่ว่า เขาก็ตั้งข้อสังเกตนะครับอเล็กซ์ครุกเขาก็บอกว่า กับยูไนเต็ดเนี่ย ตัวเขาคิดว่า ช่วงเนี้ย ไอ้ข่าวนักเตะตัวใหม่ๆที่ มันจะมีข่าววันละ5 6 7 8 9 10 คนมันไม่มีแล้วมันหายไปเลยนะครับพวกเขาสามารถจะเก็บความลับในการเดินดีล ได้ดีขึ้น สังเกตว่า สื่อระดับล่างๆเนี่ยนะครับจะมาเล่นข่าวแมนยูสนใจตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นคือไม่ค่อยมีละที่ยังมีคือสื่อโปรตุเกส นะครับที่เอาชื่อโน้นชื่อนี้มาโยงอะไรอย่างเงี้ยอย่างวิตินยาอย่างเงี้ยนะครับกองกลางปอโต้เอามาโยง แล้วสุดท้ายโรมาโน่ก็บอกว่า ยูไนเต็ดไม่ได้สนใจวิตินยาเลยสักนิดเดียว นะครับก็คือเป็นแผนของเอเย่นในการดึงชื่อยูไนเต็ดเข้ามาคือดีลลักษณะแบบเนี้ย ขออภัยข่าวลักษณะแบบเนี้ย ไม่ค่อยมีละอยู่ดีโผล่มาคือ tier 1เล่นเลย tier 2เล่นเลยมันแปลกไหม ผมว่าแปลก นะครับ นี่คือลักษณะการ เข้าเล่นตลาดซื้อขายที่ มันเริ่มเหมือนกับที่ซิตี้ทำมันเริ่มเหมือนกับที่ลิเวอร์พูลทำ นะครับแล้วการเข้าเล่นดีลแบบใหม่เนี่ยมันหมายถึงการไป เขาเรียกว่าไงเราไม่ต้องเหนื่อยเองนะครับ <laughs> ดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วถึงเวลาจังหวะเหมาะก็เสียบเข้าไปเลย วิธีของ ดีลของมาเลเซีย มาร์ติเนสนะครับเอา2ดีลด้วยก่อนนะเพราะว่าจอห์นทองครอสเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าสรุปสนใจจริงหรือเปล่าเอา2ดีลที่ได้มาแล้วคือมาเลเซียกับมาร์ติเนสเนี่ย คือเราเข้าเล่นดีลทีหลังนะครับแล้วก็ยื่นไปพอๆกับคู่แข่งหรือมากกว่าคู่แข่งนิดนึงเพื่อทดสอบสถานการณ์ว่าเอ้ย ถ้าเรายื่นเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะครับและไม้ตายอย่างที่2คือโค้ชจะมีการเข้าไปพูดคุยกับนักเตะเพื่อเปลี่ยนใจหรือว่าโน้มน้าวนะครับหรือไม่ก็ โค้ชก็มีการแสดงความจำนงผ่านไปยังเอเย่นว่าต้องการได้ตัวจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอโน้มน้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเห็นว่า สิ่งที่เหมือนกันนะ ของ2ดีลอย่าง มาเลเซียแล้วก็มาร์ติเนสคือจุดเปลี่ยนเลย คือพอนักเตะเลือกยูไนเต็ดจบเลยครับ ตอนที่เราเสียบเข้าไปในดีลมาเลเซียแล้วก็ยื่นสูงกว่าลียงนิดนึงอะ แล้วพอมาเลเซียเลือกยูไนเต็ดปุ๊บลียงถอยเลยนะครับอาร์เซนอลก็เช่นกัน ตอนที่ยื่นเข้าไปในดีลของมาร์ติเนสแล้วก็โอเค อาจจะมีการแบบยื่นข้อเสนอ ที่1ไปนะครับแล้วก็พยายามจะต่อรองราคาอาแจกไปเรื่อยๆระหว่างนั้นนะครับ ข่าวมันก็ชัดเจนว่าตัวนักเตะต้องการเล่นให้กับเอริกเทนฮากอ่ะคราวนี้พอตัวนักเตะภาษาแฟนบอลก็คือมีใจนะก็จบเลย นะครับมันก็เลยเป็นแบบเป็น3ดีลที่เราได้มาเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือเราเข้าไปทีหลังเขาทั้งหมด ครับซึ่งเป็นมิติใหม่จุดเนี้ย ก็ต้องขอชื่นชมจอห์นเมอร์เทอร์นะครับริชาร์ดอาร์โน อาจจะเป็นเรนเฟเชอร์ช่วยด้วยก็ทีมงานฝ่ายซื้อขายที่ ช่วยกันทำการบ้านโอเคคุณอาจจะไม่ต้อง scout นักเตะเองตั้งแต่แรกแต่ว่าคุณ มีการทำการบ้านในการเข้าไปสืบเสาะสถานการณ์ในดีล ว่ามันมีดีลไหนที่แบบ มันมีทีมนึงพยายามจะต่อรองเจรจาอยู่แล้วมันยังติดหล่มชะงักอะไรเงี้ยแล้วเราก็เข้าไปครับในส่วนของดีลแฟรงกี้เดยองนะครับคลิปนี้ผมอัดในช่วงคืนวันศุกร์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากว่าคลิปนี้จะ on air เนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันต่างจาก3ดีลมาเลเซียเอริกเซนแล้วก็มาร์ติเนส ก็คือยูไนเต็ดนะสนใจเดยองจริงๆนะครับแล้วก็เทนฮากต้องการตัวเดยองจริงๆแต่สิ่งที่มันยากคือว่า ยูไนเต็ดเองก็พยายามที่จะ ออกสื่อในดีลนี้โดยที่ไม่ได้เป็นหมูสนามซื้อขายมากเพราะว่ามันเป็นดีลใหญ่ที่ถูกจับจ้อง ค่อนข้างจะเยอะ นะครับเพราะว่าถ้าโอ้โหบาร์ซ่า ขอเท่าไหร่ยูไนเต็ดจ่ายเท่านั้นคราวนี้โอ้โห มันก็ดูง่ายไปหน่อย นะครับสาเหตุก็คือว่า ยูไนเต็ดก็รู้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยหมุนเงินไม่สะดวกผมใช้คำว่าหมุนเงินแล้วกันนะครับไม่ได้ใช้คำว่าไม่มีเงินนะคำนี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าบาร์ซ่าก็ มีเงินในการ ทำธุรกรรมต่างๆในสโมสรนั่นแหละ เพียงแต่ว่า ไอ้ช่วงที่ยังไม่ปลดล็อกคันโยกทางเศรษฐกิจอ่ะ คือตอนนั้นบาร์ซ่าก็ยังลุ้นว่าจะขายหุ้นอะไรได้ไหมยูไนเต็ดก็เลย พยายามที่จะ กดราคาพยายามที่จะต่อรองราคาไปนะครับ สุดท้ายมันก็เป็นหนังเรื่องยาวใช้เวลา2เดือนนะ ประมาณนั้นหรืออาจจะ1เดือนเกือบ2เดือนกว่าจะตกลงราคากับบาร์เซโลนาได้นะครับ มันเป็นกรณีที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่านี่คือดีลใหญ่แล้วก็ไม่มีใครมาเล่นดีลนี้กับยูไนเต็ด นะครับ ขณะเดียวกันไอ้ดีลของแอนโทนีเนี่ยซึ่งเป็นอีกดีลหนึ่งที่ แฟนบอลอยากได้จุดนี้ผมไปสอบถามโดยตรงกับทั้งเจมส์ซักเกอร์กับไซมอนพีชนะครับสองผู้สื่อข่าวระดับ tier หนึ่งที่ ตอนนั้นเดินทางมาที่ประเทศไทยผมก็ไปสอบถามเขาถึงดีลแอนโทนีก็ทั้งสองคนพูดเหมือนกันโดยเฉพาะพีชบอกว่า คือราคามันสูงเกินไปแล้วยูไนเต็ดเองก็อาจจะไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินตรงนี้นะครับฉะนั้นทางเดียวก็คืออาแจ็กซ์ต้องกดราคาลงมา แล้วก็ ตัวนักเตะเนี่ยอยากย้ายมายูไนเต็ด ฉะนั้นในดีลแอนโทนีก็มีความเป็นไปได้ที่ สุดท้ายแล้วเนี่ยยูไนเต็ดอาจจะรอท้ายตลาดให้ แอนโทนีรู้สึกแบบโอ้โหอยากย้ายแล้วก็กดดันทางอาแจ็กซ์มากขึ้นเพื่อที่จะให้อาแจ็กซ์ลดราคาลงมาก็อาจจะเป็นแผนนั้นที่ยูไนเต็ดกำลัง วางแผนเอาไว้นะครับกำลังแบบเล็งว่าจะเล่นแผนนี้เล่นไม้นี้อะไรเงี้ย ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับแต่ว่าก็ต้องชื่นชมคลิป EP นี้ของเพียรยัตเนี่ยชื่นชม3ดีลของยูไนเต็ดนะครับมาลาเซียเร็กเซนแล้วก็ มาร์ติเนสคือใช้เวลากับ3ดีลนี้ไม่เยอะแล้วก็ปิดได้เร็วมาก ส่วนโชนาตองคลอสนะครับแบ็คขวาของลองที่ มีข่าวเชลซีด้วยเนี่ยก็ต้องมารอดูสถานการณ์กันต่อไปว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่ามันก็ดีขึ้น <laughs> กว่าตลาดที่ผ่านมานะครับถือว่าอาโนกับ เมอร์เทอร์ ผลงานคือมันอาจจะช้าไปในช่วง เดือน2เดือนแรกในตลาดซื้อขายเข้าใจแต่ว่าตอนนี้ปิดมาได้แล้ว3ดีล ก็ถือว่าผลงานโอเคครับก็ต้องมารอประเมินกันในช่วงท้ายตลาดทีว่าสุดท้ายจะจบยังไง นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าคุณพอใจกับการ ค่อยๆแปลงร่างเป็นสิงห์นักปราชญ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่าชอบไหมกับการเดินดีลแบบนี้อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้ นะครับยินดีรับคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับคอมเมนต์ที่ แฟนบอลแฟนเพจแฟนช่องจะได้ประโยชน์นะครับแล้วก็มาคุยต่อยอดกันในข้างล่างได้เป็นสังคมที่ดีของแฟน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าทีมอื่นก็ได้นะครับยินดีครับสามารถเมนเข้ามาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้าของผีจับยัดนะครับ EP ที่ 55 แล้วนะครับมาจัดยับทุกประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ประเด็นเดียวกันนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณสิงห์มอร์ตาร์ปูนสดที่แข็งแรงกว่า